น้ำตกดีมีคุณค่า
น้ำตกนางรอง
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด
นครนายก
สักครั้งหนึ่ง
เราควรมาชม
สรุปน้ำตกนางรอง
ไม่เป็นสองรองใคร
นี่
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็ตอนนี้เรามาที่น้ำตกนางรองอยู่ในเขตของตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก แล้วก็พื้นที่นี่ก็เป็นพื้นที่ที่มันอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทางซีกตะวันออก น้ำตกนางรองนี่โอ้โหมีตำนานมายาวนานนะครับตั้งแต่ก่อนพวกเราเกิดซะอีกนะครับเพราะน้ำมันมาจาก เขาใหญ่ ก็โชคดีวันนี้มาเจอเจ้าหน้าที่ต้องถามว่าน้ำตกนางรองเกิดจากส่วนไหนของเขาใหญ่
น้ำตกนางรองนี่จะอยู่ด้านบนมาจากเขาเขียวเลยนะครับ
เลยเขาเขียว
ทางขึ้นจากเขาเขียวเลยครับมาจากข้างบนเลยครับ ผ่านลงมาก็จะผ่าน เหวมหาศักดิ์ลงลงมาคลองร่วมแล้วก็ลงมานางรอง ส่วนอีกด้านเหวนรกนั้นจะแยกลงไปทางเขื่อนครับ
มาคนละทางนะ
ครับผม
นางรองจากตรงนี้ไปเขาไปไหน น้ำเขาไปไหนเนี่ย
น้ำนี่ลงสู่แม่น้ำนครนายกครับแต่จะลงอยู่ตรงอ่าอ่าอ่าตรงท้ายวัดขด่านท้ายเขื่อนไปหน่อยนึงประมาณสักครึ่งกิโลจากท้ายเขื่อน
เขื่อนเขาไปบรรจบกัน
ใช่ครับ
กลายเป็นแม่น้ำนครนายก
ใช่ครับ
อืม ก็ วันนี้เท่าที่ดูนะครับ สภาพน้ำอาจจะ อาจจะน้อยไปหน่อย
ใช่ครับ
จริงๆแล้วมันมาซ่าเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
เพราะฝนน้อย
ช่วงนี้ปลายฝนแล้วฝนน้อยลงครับปีนี้ฝนน้อยมากครับน้ำมาระดับยังไม่เต็มคลองเท่าไหร่ครับ
เพราะฉะนั้นเชิญชวนพี่น้องหน่อยว่า ถ้าเกิดขืนมาช้านี่อาจจะแห้งเหือดได้ก็ให้รีบมากันหน่อย
ใช่ครับช่วงนี้นะครับช่วงปลายฝนเนี่ยน้ำตกทุกที่ในจังหวัดนครนายกนะครับนางรองวังตะไคร้สาลิกา น้ำตกตาดอะไร ลานลักลานลึกเนี่ยช่วงนี้กำลังน้ำที่ใสและก็น่าเล่นครับ อยากจะชวนเชิญนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสช่วงก่อนหนาว เพราะว่าน้ำปีนี้จะรู้สึกจะน้อย อาจจะไม่ถึงเดือน กุมภาหรือมีนาก็ได้ครับใช่ครับ
สายน้ำ สายน้ำมนต์เสน่ห์สายนี้ เท่าที่ทราบมันเคยกลืนกินชีวิตนักท่องเที่ยวบ้างไหม
เยอะมากครับตั้งแต่สมัยก่อนเลยครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเดินลงมาเนี่ยหน้าฝนจะลื่นเลยครับเพราะน้ำมาแรงๆเป็นขุ่นเสร็จปุ๊บจะเดินลงมาชม
อ้าว เลย อ๋อลื่น อ่า อืม
จะเมามั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยก็เลยลื่นพอลื่นปุ๊บก็จะหายไปกับสายน้ำเลยครับ
<laughs> เออ ลื่น มันแรงขนาดนั้นนะ
ใช่ครับ
โอ้เพราะนั้น
แต่ตอนนี้อุทยานเข้ามาดูแลแล้วก็ช่วงฤดูหน้าฝนเราก็จะไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าใกล้ที่อันตรายครับ
อ่าอ่านะเรามีการเตือนด้วยนะว่า
ใช่ครับ
เหลืองเขียวแดง
ใช่ครับ
เหลืองเขียวแดงแดงห้ามลงเด็ดขาด
ใช่ครับน้ำมาขุ่นแดงเราห้ามลงเล่นเลยครับ
เขียวสบายใจ
เขียวเล่นได้ตลอด
เหลืองต้องระวัง
ใช่ครับ
อ่าจะมีเจ้าที่คอยดูแล
ครับจะมีเจ้าหน้าที่ทุกจุดครับ
อ่าอ่า
จุดละสองนายประจำจุด
อืมอืม ก็พอยังมีคนมาอยู่นะ
ใช่ครับช่วงนี้ยังมาเยอะครับ
อ่า
อย่างเช่นน้ำตกเสกาวันวันหนึ่งก็เยอะครับ
อืม
น้ำตกเสกากับนางรองนี้จะเข้าน้ำตกเสกามากกว่านางรองครึ่งหนึ่งครับ
เหรอ
เราถัวเฉลี่ยแล้ว
อ๋อนางรองครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
ทีนี้ทีนี้อ้าว ถามโยงไปถึงน้ำตกสาริกาเนาะ ต้นกำเนิดอยู่ที่ไหน
น้ำตกเสกานี้จะมาทางด้านทางหมวกเหล็กครับ
อ๋ออ้าวภูเขาทางนู้น
ใช่ครับ
ทิศตะวันตกนะ
นะครับพื้นเขาใหญ่เหมือนกันแต่จะมาทางด้านทางหมวกเหล็ก
หมวกเหล็ก อ่า ไหลมาทางตะวันออก
ครับด้านทางหมวกเหล็กใน ลงมาทางสระบุรีแล้วก็ถึงจะไหลลงมาน้ำตกสาริกา
อ๋อมาบรรจบกับสาริกา
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะสาริกากำลังงงแล้วมีนางรองมีสาริกาใช่ไหม
ครับ
สาริกาแล้วสาริกาพอบรรจบสาริกาปั๊บมันไปไหน
สายกาก็ไหลลงมาสู่แม่น้ำนครนายกอีกครับอยู่ท้ายจากนางรองลงไปอีกประมาณสองกิโล
เอาเลย อ๋ออ๋ออ๋อ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของสายน้ำตกนะ
ครับ
ไปจากต้นเขาใหญ่ทั้งนั้น
ใช่ครับ
แล้วก็ไปบรรจบกันที่แม่น้ำนครนายก
ใช่ครับ
อ่า มันมีอีกอีกสายหนึ่งอะนะของ วังตะไคร้อ่ะมันของเอกชน
วังตะไคร้เป็นนวอุทยานครับ
วนอุทยาน
ครับผม
มีน้ำตกไหม
ก็น้ำตกวังตะไคร้ก็มาจากเส้นเดียวทางด้านหมวกเหล็กในเหมือนกัน
อ๋อเลย มาทางใต้นะใต้เขาใหญ่แล้วก็มาถึงนี่แล้วไปบรรจบแม่น้ำอะไรแม่ไอ
ใช่ครับ ก็ลงแม่น้ำนครนายกเนี่ยครับ
เลย
พอถัดจากนางรองไปปุ๊บก็เป็นเส้นวังตะไคร้
อืม อ่า
พอวังตะไคร้ก็ไปเป็นสาลิกาจะเป็นช่วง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 ลงไปก็ไหลลงแม่น้ำ
อ๋อ อ๋อ
นครนายกอีกเหมือนเดิม
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ คนมาเที่ยวเช้ากับเย็นได้
ใช่ครับ
ใกล้กรุงเทพ
ใช่ครับที่พักก็มีพร้อมเยอะแยะครับ
นะ อ่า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 เนี่ยถ้าอยากจะช่วยกระจายรายได้นะครับก็
นะฮะ
มาเที่ยวกันใกล้ๆแค่นี้แหละ สาริกาวังตะไคร้นางรอง
เขื่อนอีก
พร้อมจะรองรับอ่าเนาะ
ช่วงนี้ <laughs> ครับผม
แต่มันมีเพลงร้องไว้น้ำตกนางรองอาอาจเป็นสองรองคนอื
นางรองใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับสมัยนั้นเลยครับ
่น แต่เจ้าสามชื่นจะไม่เป็นสองรองใครนะ
ว้าว
ร้อง
สมัยนี้ดอกดินยังไม่ตายตั้งแต่สมัยดอกดินยังไม่ตาย
เออเออ ร้องยาววันนี้โดนฟ้อง
<laughs> ใช่
<laughs> ลิขสิทธิ์
ครับผม
Everybody are you okay?
โอเค
เราอันนี้ก็เรานี้ก็เป็น teacher หรือเป็นครูอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนนานาชาติอยู่ที่นครราชสีมา และนี่ก็เป็นพื้นที่คาบเกี่ยวกับนครราชสีมาเขาใหญ่ ซึ่งวันนี้เรามาเขาใหญ่แต่ว่าอยู่ในเขตของนครนายก จุดนี้ก็มีน้ำตก
นางรอง
อ่าน้ำตกนางรองนะครับ ไหลไปแต่ว่าส่วนที่ทำให้เกิดน้ำตกคืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ วันนี้ต้องถามอาจารย์สักท่านหนึ่งเนาะว่าเรานำเด็กมาเนี่ยเพื่อต้องการอะไร ท่านไหนก็ได้ครับเอออ่ะ
The reason why we bring them to come here.
อ่า
What is the purpose of bringing them up here?
อืม
The purpose is to see the beauty of nature and to learn how God uh, created wonderful things.
อ่าอ่าก็แปลได้ว่าธรรมชาตินะมาศึกษาธรรมชาติเนาะเพราะธรรมชาติอยู่กับเรา ถ้าธรรมชาติธรรมชาติหมด มนุษย์ก็ตายหมด
ใช่
เนาะดูอย่างอิสราเอลนะอิสราเอลกับฮามาสอะหมดธรรมชาติแล้วมันก็ตายหมด แต่เรายังมีธรรมชาติ แม่นบอ
แม่น
แม่นครับ
<laughs> You come from Malaysia อ๋อมาเลเซียอ่าอ่าอ๋ออ่ามาเลเซีย
From Philippines.
ฟิลิปปินส์โอ้โอ้โอ้รัสเซียโอ้โอ้เนาะรัสเซียเอ้ย you
Philippines too.
ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ look like ไทยอะ เอาล้างหน้าหน่อยไหมนะว้าว ว้าว นี่ <coughs> พอลูบหน้าเข้าไปที ไปได้อีกสี่กิโล <laughs> เมื่อกี้สองสี่แปดกิโล รวมเป็นสิบสองกิโล <laughs> ดีใจได้ไปชมธรรมชาติ สดสวยสะอาดธรรมชาติที่เขาใหญ่ นครนายก พี่น้องต้องจำไว้ ธรรมชาติอันยิ่งใหญ่อยู่ที่นี่ไซไทยแลนด์ดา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 อ่า Good luck everybody.
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง